สวัสดีครับทำอะไรครับคุณยุ้ยครับ
ตำบักหุ่ง
โอ้ตำมะฮุง ตำมะฮุงใส่อะไรบ้างอ่ะ
มีแซลมอนมีกุ้งค่ะ
โอ้ ไหนไหนไหนที่เด็ดอ่ะแซลมอนและกุ้งท่าน ทูทูทู
อย่างนี้ส่วน
โอ้ใส่ตัน
ส่วนเธอเหรอ
ใส่ใส่ใส่ ปลาแซลมอนนะ ไม่รู้นะครับ ตำกุ้งใส่แซลมอน ใส่อะไรบ้างแล้วเมื่อกี้นะคะใส่พริกแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
ใส่พริกแล้ว โอ้โหโถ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  ภาษาเด็ดดู
มึงจะถามดูถือมีดกูเด้ จะถามดูถือมีดกูเด้
โอ้โถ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 
ตำให้กินกินรสยังดูนี่ แซ่บไปแซ่บไปเยอะว่า
จังครับจังครับ โอ้โถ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 ไอ้ถามแนวใส่อย่างแนวเนาะ
ใส่บักฮุง
ตำ โอ้ยใส่หมู จวดพี่น้องเอ้ยนู่นปลาแซลมอนก็มี กุ้งก็มี โอ้ ยาอยากลูกไฟจัดให้มั้ยนี่ ตำแซลมอน กุ้งสดด้วย
มะนาว
เอามะนาวลูกเก็บปัจจุบันพี่น้องเอ้ยมะนาวหวานไปเนาะจะดูยังไงนู่นเอา มะนาวอ่ะ ฟังเสียงหน่อยแล้ว ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย อืมมะนาวนี่มะนาวแป้นนี่นี่
แล้วมาเป็นตรงนี้
มะนาวแป้นนนใหญ่ เก็บมันตะเฮียนหลายหลาย มะนาวแป้น ดูดิหัวปัง อืมแล้วย้อนแล้วย้อนแล้ว ทำให้แห้งแล้วดังปังปังแล้วนะ ย้อนแล้วย้อนแล้วอืม
เป็นเค็มค่ะ
อืม แต่จะส่งลูก อืม อันตักอันโอ๊ตบ่ไปไหมซิมได้ปะ ซิมได้ปะนี่
เป็นเปรี้ยวๆอ่ะ
อืมหอม โอ้หอมบักนาว
อืมได้อยู่
เฮ้ยจักตอนได้ไหมนี่
เผ็ดนะ
ซิมได้ปะนี่จักตอนนี่ปลาแซลมอนนู้นพี่น้องโอ้ย แล้วเส้นที่ดอก ขอซิมปลาแซลมอนกัน แซลมอนแซลมอนกุ้งสด
ต้องเอาแบบ
แซลมอนกุ้งพี่น้อง อันนี้ซิมกันโอ้ไรแซลมอนกุ้ง อืม
เค็มพอสุด
อืม
เอาหวานอยู่บ่
อืม มันครับ
เอาหวานมาดิ จะเสร็จแล้วนะคะ
อืมเสร็จแล้ว ก็จานดีป่ะ
ใช่
อืม เฮ้ยบักนาวมันเปียงแหละเปียงบักนาว
ไอ้ฟานเส้นเสื่อม
อืม สามสี่สี่ อืม ปลาอืด ตอนแซลมอนทุกคน อันนี้คือ ปืดกุ้งอีก จัง โอ้ นี่คนคนอะไร สอนคนอะไรครับเท่ได้มั้ย อืม
บะเหลียงเข้าไป
เอาแล้ว เอาเทเทเทไปท้ายบัตรเทเราไปเลย โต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 
โอ้ยบอกน้ำว่าเป็นสมตึง หน่วงค่ะ
ฟังเลยขวดกกกลงนะ มันไม่ใบไม้ครับ เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้องเทเราไปเลย
ติดกาไว้ไหมไหม
ตำกุ้งสดใส่แซลมอนอืด ข้างซ้ายข้างซ้าย
เสื้อสิไปกินเนาะไหมเนาะ
อุ้ยข้างไรเอาสาวเสิร์ฟสาวเสิร์ฟมาไปเสิร์ฟ ถ้าลูกสาวเสิร์ฟน้ำ สาวเสิร์ฟถือ
เสื้อสิได้
สาวเสิร์ฟ เสิร์ฟปลาแซลมอน